สวัสดีค่ะเมลีฟาร์มนะคะ วันนี้ได้นำของมาแจกจ่ายพี่น้องนะคะ หมู่บ้านของเมลีเองนะคะ บ้านน้ำคำนะคะ บ้านบ้านน้ำคำตำบลขามเปี้ยอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ทุกคนวันนี้เมย์ได้เอามาแจกนะคะ พ่อแม่พี่น้องญาติอ่าญาติของเมย์เองหลายๆคนเลยนะคะ ทั้งหมู่บ้านจ้ะเอามาแจกให้ทั้งหมู่บ้านเลยนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ถ้าไม่มี เอฟ ซี ทุกท่าน เมย์ก็ไม่มีวันนี้นะคะ ถือว่าทุกท่านได้ร่วมทำบุญกับเมย์แล้วขอบคุณมากจ้า ปีใหม่นี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ค้าขายร่ำรวยเงินไหลกองทองไหลมา อวยพรให้ทุกคน ทุกท่านเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง รอดพ้นจากโรคภัย ลูกค้าจ๋า
โอ้สีเอิญเรื่องหาสีเอิญเรื่อง
มาแจกผ้าห่มเด้อทุกคนค่ะ นี่นะคะ ทีมงานเมรีฟาร์มค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เฮงๆนะคะ
จ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า ถ้าไม่มี เอฟ ซี ทุกท่านคอยสนับสนุน คอยกดติดตาม คอยกดไลค์คอยกดแชร์ เมรีก็ไม่มีวันนี้กราบขอบพระคุณลูกค้า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอให้ทำบุญไปด้วยกันค่ะทำบุญร่วมกันนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามเมรีนะคะ ก็ได้ทำบุญร่วมกันหมดเลยนะเป็นเงินเมรีส่วนตัวโดยเฉพาะเลยนะคะ ใครที่อุดหนุนเมรีก็มีก็คือมีส่วนร่วมหมดเลยทุกคนค่ะ
เอา
เอาใครเนาะเอาใครที่
เออพ่นทุกที่มาล้นในใจกองนั่งในกองท้องให้มันเงินมากล้นเงินนั่นให้ลังมาเด้อทุกที่ใต้ของฟ้าให้มันลังมาโค้มทั้งแขนขาแขนเรื่องเรียบร้อยโซ่ตัวกำลังใจแสงฟ้าไฟสารนี่มาเปียบหาบุเทียบอะไรคนย่องตัวแดนเด้อ
ไปเบิ่งเล็กหน่อย
มอเออไปไป
ให้หยังก็เอาอ่ะ ก็บ่ได้ใครกันเอาใครบ่ได้ผม
เรียกกล้วยดิ
น้าเอื้องน่าจะได้กล้วยแล้ว
เฮ้ย ผู้ใด
กล้วยได้เป็นยังมึงอ่ะ เอากล้วยไม่ยัง หัวบ่มีเด้
ว่าบ่มีเกี่ยวกันหยังกับกล้วย
บ่มีบ่ หัวบ่มี หัวข่อยก็บ่มีแล้วขอเอาขอเจ้ากล้วยข่อยก็ย่านข่อยหนาว
เอาเพิ่นมีผัวมันคือเอากล้วยให้เพิ่นกันสั่น
ใครมันมี
เป็นยังไงวะ
เอาหยังเอาใคร
อันนี้ของข่อยแล้วนี่หาเป็นคนอื่นเด้อนี่
ตายลูกเนี่ยหัน ของเหลือ คุณนายเด้อนี่ไอ้เจ้เพิ่นเด้อนี่
บ่ค่ะคันให้ยิ้มเลยแล้วบ่ได้ให้กล้วยหรือจะเอากล้วยบ่
ไอ้ยาแม่ ไอ้ยาแม่เพิ่นเด้อนี่ ของยาแม่
เอาขอขอรับบอกกันนะขอบคุณค่ะ
เอา เอาไข่
บอกแล้วว่าให้ถามจะไปจับฉลากมืออื่น
ฮะ เนาะ
ค่ะ
เป็นค่ะกล้วยค่ะงัวลูกสาวหลานมา
อ่ะ ต่อไปเอาน้ำขาวหุ่นเด้อ ไปรับกับเจ้เพิ่นเลย โอ้ยมันมากค่ะมากเลย
ง่าย
ค่ะ
เลยก็เลยก็น้องไอติม
อ๋อ
อ่ะ
กล้วยไป
เอาละบ่อ่า เอาละบ่ เอาอย่างนั้นเอาผมบอก เออ อันเอาเล็ก เอา เอาไปอันนั้น บอกว่าเดี๋ยวมาลำจะมีได้หลายในเด้ออีหล่า
ยังว่าอวยพรให้ลูกหลานแหล้วให้รับเราหนามาใหม่เด้อ
น้องเมลี่ เด้อเด้อ อ่ะ โจกจะมานจะลำจะด้วย
อ่ะ
บ่หายบ่ได้หลาย บ่ได้หัน
แข่งขัน
เออ
อย่านะเนาะพ่อมเนาะเนาะพ่อมเนาะ
เอ อแม่น อย่ามาแล้วคนไปปวด
น่าก็มี
รอเลยปวด
อ่ะเอากล้วยแล้วเราเอาเราไปก่อน
เฮ้ยเพิ่นให้กับฟังไม่ยังเดียวนี่
บ่บ่
เอายังค่ะ
ก็เหลียวเลยกินเหล้าอะไรเนี่ย
ว่าเมื่อไรแหวนมัน
แล้วเมื่อไหร่นี่ จุกสอนแม่มาแม่ก็ว่า
มาเด้อมาเด้อผู้ใดมามาเอามาเอาเด้อมา
มากับคุณ
ได้ละบ่ผู้ใดบ่ทันได้มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้
บอกให้ประกาศก็บ่ประกาศเว้ย
อ มาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวกระเบิดเด้อเนี่ย บ่ใช่ไหม
เออบ่ อย่าหยอกกูกูหยอกใส่ผู้เดียว
เอาหยังมึงจะเอาหยัง
เอามา ใครนี่ล่ะ
เขาใส่เขาก็ได้
เอา เก่าหน่วยว่านำเก่าหน่วย
เอาขึ้นยังไง
กล้วยเน่า
เอามาดอก
อะไรแค่นี้อะไรแค่นี้
ว้ายเอ็มลอยบ่กินได้จังไงสัตว์
เออเออเมื่อกี้เอาขึ้นเพิ่นเอากล้วยก่อน
ว้าย
เออเอามาเอาหยัง
แม่นตัวบ่ได้บ่กินเนาะเอ็มลอย
เอาไข่บอก เอาไข่กับแม่ทั้งเพื่อนพูดอีก มึงเอาหยังนี่ เอาเอาแบบนี้
ให้เด็ก
เออเอาให้เด็กๆเอาเอาเฮียไปแล้ว
ซื้ออะไรเพราะอะไรไป
แม่จะมาแล้วแม่จะไปแล้ว มาเด้อมาเด้อ ไม่ขึ้นหน่อยแต่พี่จะพ้นบักหลวงบักหลายนึงไปใช้ มาผม มาถามมา เอาหยัง เอาไปโฮมบ่ เอาไปไปไปน้ำเพิ่นรับน้ำเพิ่นพูด
โอ้ยการตัวจะไหนเนี่ย
เออ มาเนี่ยแม่มามา เอิ้นมาทั้งคนมาเบิดละบ่
ได้แล้วบ่ได้ใครไปแล้วบ่ไปไป
เอิ้นหามาได้หลายมาละบ่ ผมมาแทงขายแม่มันสิดำ เอาหยังค่ะ ที่ไหน เดี๋ยวค่ะหลายขาทั้งคนเด้อโฮมเด้อผู้ใดก็ได้ มันจะกวน แม่
ค่ะ ขอให้รวยๆนะคะ
แม่นะผู้ใด
ค่ะ ใครเพราะว่าลูกหลานหลาย
เอาหยัง เอาผ้าห่ม เธอเอาผ้าห่มไหม หลานสาวนี่ไง อยากได้
ขอบคุณนะคะ
บ่ได้ได้อย่างเดียวเอาบ่ได้ไข่ อันนี้เล็กน้อยๆได้
เอาลูกไปรับไปเอาน้ำหนัก
ขอบคุณค่ะ เอาไข่ไปรับ แม่ก็ได้หนูก็บ่ได้
เอากล้วยน้ำ อ๋อเป็นบ่ว่าก็หน่อย
ยังหนู
โอ้โอเค ไหนว่าดีสวยๆค่ะ
สวัสดีจ้าคนงามๆ ดีใจหลาย
ถ้าขอบคุณไปให้ป้าเป้าอยู่บ่ ว่าขอบคุณแม่ตัว เหลือ
บ่ให้หนูบ่ใส่ แม่ก็ได้ต้องเดียว
มาเด้อมาเด้อ
ถ้าให้ผู้เฒ่าได้อยู่บ่ ว่ายางมากไปไปเนี่ยแล้วประทันเลย
ได้อยู่โอ้ยสิ
พ่อไปไปข้าหุ่นจังก่อน
อย่างนี้ก่อน
ค่ะเลยค่ะ
มามาเอาแบงเอาผมไปห้องก็ได้ก็อะไรมา
ได้ละแม่ ขอดูเสื้อข้างหลังหน่อยค่ะหันหลังหน่อยค่ะ
เอาใคร เอาใคร
สวยมากเลยค่ะ
เอาใคร เอาหยังคนนี่ เอาใครมาสั่นไปทั้งหมดเลยนะ อ่ะมายืนยืนซื้อนี่ไม่ใช่ ว่าเพิ่นจมอยู่หันเพิ่นมาบ่ได้มาบ่ได้ เอาผมเอาไป
หนูเอาอะไรครับ เข้าไปใจใจเข้าไป ไอ้สร้างสร้างบ้านที่โอ้อันนี้ไม่เคยเปิด
ไม่ได้แล้วนี่ ไปให้ร้านเอาไปให้เราเอง
ขาดแล้วนะ
โอ้ยไทยเห็นหน้าคนบ่บ่รอก็จะสิถ่ายดูเลย
จอดรถเพราะว่า เพิ่นสิยกไปถากให้เจ้า
เอาใช้ถุงไปกับย่า
บ่ได้ค่ะได้เลือกได้ย่ายอย่างเดียว เอาไปกะละทั้ง เอาหอยอยู่บ่เป็นหยังดอก
นั่นเป็นหยังแน่นี่
นี่ไข่กับผ้าห่มสิเลือกเอาเดี๋ยวยัง
ไอ้ไอ้น้องคนน้องคนนี้แม่นี่
คุยกัน
เมยาน่าเอาหยัง เอาหยัง
เขามันเขามันเกินอยู่
เจ้าจะเอาไข่หรือผ้าห่ม
มันเกินแขนอยู่ไปอยู่สี่กิโลที่ก็ได้เราก็ได้
เอาไข่หรือผ้าห่มอะ
มันร้อยยี่สิบสี่กิโล
เอาไข่มารับทั้งคนนี่เด้อ
มันเกินแขนอยู่ไปสี่กิโลเอาไปทางจะมาเอาทางก็ได้เองผมหวานตัวไหน
เออเอาทั้งคนคุณเด้อนั่นไปรับเอาเด้อย่างที่ดีตาเราก็บ่ค่อยเห็นนะ เออให้ใครจังสีแล้วเฮ็ดจังไหนบาทเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจังจะไปส่งเด้อ เอาไปนี่ไปก่อนเดี๋ยวจังจะไปส่งดอกทีหลัง
เอาจะทุ่งให้บริวารตัก
พอไปรับเป็นถาดที่ก่อนจะจังมาใส่เอาไป
เอาตรงนี้ให้ตรงนี้จับตัวไหนมันขา
เออเออไป คุณเด้อย่างเข้าไปน้ำเพิ่นแบบนี้
ใช้ไม่เราก็เขาไปเอาทำไมเรา
อืมนี่ไง เอาขึ้นมา
เดี๋ยวสีอะไรเลือกเอา
อย่าไปร้อนเรียบร้อยเขาน่ะ
นี่นี่นะ
ใส่แมสด้วยค่ะ จะเอาผ้าห่มหรือจะเอาไข่คะ
พูดใจให้
ไว้ ไว้ไอ้ ยากเจ้า โอ้ผมเจ็บว่าไหม
อันนี้ก็เดี๋ยวมาว่าไรวะนี่
ว่าไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปส่งเอา เดี๋ยวได้สิเดี๋ยวไปส่ง หาใส่ถุงแล้วบาทถุงมีบ่บาทจะนี่ถุงแต่สิบ่มี ฮะสีชมพูเหรอคะ พูดทางนี้เนาะ อ่าอ่าคุณนาย เออเอาแล้วกินกล้วยหาละ เอากล้วยเลย เอากล้วยหาละเอาแล้ว
โอ้ยเขาเอาจนมันนี้เบิดจนเต็มคันรถเขาจนบ่เบิด คนบ่มีเอา
มันคงบ่นไม่บ่ อ่ะ บ่นไม่บ่ บ่นไม่บ่
เบิ้นบ่ได้พอ
ว่าไม่ได้จ้ะ
ไม่รู้
อันนี้มันจะทยอยมาอยู่มาเรื่อยๆอยู่ จอดจอดเอาใครอ่ะนี่จอยตอนนี้จอยเข้าห้องจอย เอามาให้นี่นะคะ ไปรับก็เพิ่นเด้อรับก็เก็บเด้อ เอาเก็บหมอบเด้อค่ะ
อันนั้นเองหมอบเองค่ะ เอากล้วยเนาะ
บอกเขาเจ้าเนี่ยพุ่มใส่น่ะ ไม่หยังไปบอก
มันก็อันนั้นอยู่ฮะ
ไป
จังแจนมันบอก
แต่บเอาเพื่อทุกคนเด้อ อ่ะไม่ไง ขอควรปีใหม่จากลูกจากหลานเด้อ
โอ้ย
จ้า
เอ้ย แม่มันก็มาเหมือนกันเนาะ
จ้า
เอาเงินให้แม่ร้อยหนึ่ง
จ้า
ที่เป็นอีหนี้นั่น
อ่ะอ่ะ
ที่เป็นเบิดทุกคน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงได้อไม่ไงเด้อ
โอ้ยหลาย
จ้า
ทางอันนี้เด้อตามมาค่ะถึงก็จะไม่ทุกบ่ดีไม่ทุกบ่เงินบ่ต้องเนาะเป็นวงโกงได้แม่เลย
จ้า
มันหาที่กินก็บ่มีหรอกคือมันนะที่มาหาก็บ่มี
จ้า
มีแต่มีเดียว
โฮมไปประโฮมสวยๆจ้า
เดี๋ยวเด้อเอาแม่มาก่อนเถอะ
เอาแม่ลูก
สิบ่
วาดวิดีโอเด้อไปไปถ่ายรูป
เอาของขวัญปีใหม่น้องไห้นี่ก็จะมันดีหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเมลี่ฟาร์มดีคักดีเนี่ยให้พี่ให้น้องเสื้อเบิ่งให้
โซ่โซ่โซ่
เบิ่งโซ่โซ่โซ่เมลี่ฟาร์มให้เด้อค่ะเด้อ หมากหมากสมงามแต่พี่น้องเมลี่ฟาร์มให้โอ้ยน้องคอยดีหลายพี่น้องเอ้ยให้ของขวัญปีใหม่ให้กลับขึ้นลอยเผาพันเผาเด้อ
มีได้เอามา
เอาสาธุเอาเด้อล่ะเอ้ยกลับขึ้นลอยเผาพันเผาให้ได้เสียใหญ่ๆให้เกิดคู่ปีคู่ปีได้อล่ะเอ้ย
แม่แม่แม่มาถือต่อซื้อต่อ ก็ไว้พ่อให้น้องเดินใส่ให้เนตตี้หลายอย่างยากเข้าไปใส่
ใส่ของแน่อันเอาตั้งของเขาบอกไว้พ่อเนี่ยเขา
เอาก็ให้โชคดีโชคหมานบ่แล้วปีหน้าเอาไม้เส้นใหญ่ๆเพิ่นว่าเพิ่นไว้พ่อ
ก็เก้ากระถือแก้วกันฮะ
กูก็ว่าปันกูก็ถือปันตอนมันบ่ผู้ใดบ่มาปีใหม่ก็บ่ได้จ้ะ